ในอุเทศว่า นิพพานอันอะไรอะไรนำไปไม่ได้ ไม่กำเริบ อมตะนิพพาน ความสงบสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสำรอกตัณหา ความดับตัณหา ความออกจากตัณหาเป็นเครื่องร้อยรัด เรียกว่า นิพพานอันอะไรอะไรนำไปไม่ได้ คำว่า อันอะไรอะไรนำไปไม่ได้ ความว่า อันราคะโทสะโมหะ ความโกรธ ความผูกโกรธ ความลบหลู่ ความตีเสมอ ความริษยา ความตระหนี่ ความลวง ความโอ้อวด ความกระด้าง ความแข่งดี ความถือตัว ความถือตัวยิ่ง ความเมา ความประมาท กิเลสทั้งปวง ทุจริตทั้งปวง ความกระวนกระวายทั้งปวง ความเร่าร้อนทั้งปวง อภิสังขารฝ่ายอกุศลทั้งปวง นำไปไม่ได้ เป็นคุณชาติเที่ยง ยั่งยืน มั่นคง มีความไม่แปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า อันอะไรอะไรนำไปไม่ได้